คุณผู้ชมครับ ปคบ กับอย.นะครับ เข้าไปบุกโรงงานยาแก้ไอปลอมครับ แทบไม่มีร่องรอยความสะอาดปลอดเชื้อเลยนะครับ ทุกอย่างสกปรกหมด โอ้ครับ อันนี้ เข้าไปตรวจสอบจับกุมตัว สถานที่ผลิตยาแก้แก้ไอปลอมนะครับ ในพื้นที่อำเภอกำแพงแสน จังหวัดนครปฐมครับ โดยในภาพในการตรวจค้นนี่นะครับ สภาพภายในสถานประกอบการไม่มีความสะอาดเลย นะครับ ไม่มีความปลอดภัยตามมาตรฐานการผลิตยา นะครับ คนทำน่าจะเป็นลมแทนนะครับ บริเวณพื้นที่บรรจุยาเนี่ยปูรองด้วยกระดาษลังครับ มีรองเท้าของบุคคล ซึ่งอาจจะเป็น ของพนักงานได้ถอดวางไว้ทางด้านข้างนะครับ มีสิ่งของเครื่องใช้แล้วก็แกลลอน น้ำนะฮะสำหรับผสมยาวางเกลื่อนเลยทีเดียวแล้วครับ ภายในพื้นที่ทำงานนะครับ พบมุ้งกางนอนวางอยู่หลายหลัง ขวดเปล่าบรรจุยาอยู่ เก็บอยู่ในถังพลาสติกนะครับ เช่นเดียวกับยาแก้ไอชนิดน้ำก็ถูกบรรจุอยู่ในถังพลาสติก ขนาดใหญ่สีขาว รอการแบ่งบรรจุขวดนะครับนำไปปิดฉลากกำกับยา เออ ทั้งนี้เจ้าหน้าที่ก็อยู่ระหว่างการลง ตรวจสอบนะครับ เมื่อมีข้อมูลเพิ่มเติมก็จะมีการรายงานให้ทราบต่อไป แต่ที่นี่ปลอมแน่นอนนะฮะ เป็นยี่ห้อหนึ่งด้วยนะครับ ผมไม่รู้ว่าดังหรือเปล่า ยาแก้ไอที่มันต้องดื่มแล้วมันมีรสรสหวานๆนะ <laughs> จำได้ไหมครับ โอ้ เออ ดูสภาพแล้วจะแย่นะครับคนที่ดื่ม